ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้รายการเว้าพื้นเรื่องเกษตร ครับผมนำรายเดิมดำเนินรายการโดยผมอาจารย์ดอกเตอร์ภควัฒน์นะครับเนาะมื้อนี้เฮามาอยู่ที่เก่าพิกัดเดิมก็คือสัปปายะวนธรรมปราจีนบุรี ส่วนที่เป็นโภชนาสัปปายะ นะครับมุมกล้องนี่เปิดมาเป็นมุมฝั่ง ท้ายสวนพอดี นะครับมองเห็น สระน้ำนะครับเนาะ สีฟ้าหน้าหนาวนี่เป็นหน้าหนาวช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวลมแห้งนะครับเนาะก็เลยแขวนตุง ไว้เทิงอากาศไว้ทะไลนกในคลองสายไกลน้ำแล้วก็ อ่าเป็นการ เบิ่งทิศทางลม แล้วก็ฟังเสียงตุงดัง เพื่อความวิจิตรเพื่อความงาม เพื่อความสุนทรีพร้อม เฮ็ดเกษตรต้องเฮ็ดด้วยความสุขนะครับถ้าเฮ็ดเฮ็ดแล้วเครียดเฮ็ดแล้ว บ่มีอยู่มีกินเนี่ยอย่าเฮ็ด แต่ว่าคันเฮ็ดแล้ว มีอยู่มีกิน ปลูกแล้วบ่ได้ซื้อ พริกซื้อ หัวขิงไคใบบักกูดก็ปลูกครับผม แต่ คันเราบอกว่า เงินเดือนปกติได้เงินเดือนมาเราก็ต้องเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินมันก็หมดไปนำการซื้ออยู่ซื้อกิน แต่หากว่าเรา บ่ซื้อบักพริกบ่ซื้อบักเขือบ่ซื้อ ขิงไคหัวขิงไคซื้อข่าซื้อขิงซื้อ ผักมีสี่ใบผักอีตู่โหระพาผักใบบักกูด ใบกะเพราคันเราบ่ซื้อเราก็สิเงินก็สิเหลือ ก็ว่าซื้อแค่หมูซื้อแค่ไก่พอ นะครับไข่เราก็เลี้ยงเองปลาเราก็เลี้ยงเองนะครับจั่งในบ่อนี่นะครับเนาะ อาจารย์ก็ปลูก ต้นไม้ล้อมรอบก็มี บักพร้าวน้ำหอม ประมาณ นับเบิ่งแล้วมีบักพร้าวน้ำหอมประมาณสิบต้น ปลูกไว้แต่กินเองครับผมไว้แต่เฮ็ดไอติมไว้แต่เฮ็ดน้ำบักน้ำปั่น บักพร้าว ไว้แต่เฮ็ด วุ้นบักพร้าวก็ว่าไป เพราะฉะนั้นแล้วแปรรูปนะครับเนาะแล้วก็ เฮ็ด เกษตรนี่บ่แม่นว่า หวังตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดแล้วสิ หาเงินอย่างเดียว ขายเพื่อเอาเงินอย่างเดียวบ่แม่น ต้องเฮ็ดแล้วบ่ได้ซื้อหยังนี่ครับจั่งซี้ก็เป็นผักขา จั่งสิตัดยอดให้มันเหี่ยนลงแล้วก็สิได้ เกิด รดน้ำใส่ขี้งัวเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนกล้วยนะครับเนาะป่าสวนกล้วยแล้วก็ อ่าหัวขิงไคแก่แล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวมื้อนี้จะต้องถอนไปให้ลูก ไปให้หมู่เขาเจ้าขายก๋วยเตี๋ยว ก็เอาไปให้เขาเจ้าก็ซื้อกิโลสามสิบบาทนะครับ ก็ว่าเขาก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีเอาไปแลกก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นเถาะ จัก สามสี่โลเขาก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ฝั่งนั้นเป็นกล้วยนะครับเนาะฝั่งนั้นเป็นกล้วยแล้วก็เป็นป่าพะยูง แล้วก็มียางนาอยู่ในหั้น มีต้นกล้วยแล้วก็มี บักถั่วพู มีบักถั่วพูพร้อม มีบักฮุ่ง แต่ว่าบ่เป็นหน่วย บักฮุ่งจักแนวใด ลังกำลังเป็นหน่วย ออก พอบอกไผแหว่มาประมาณสี่ห้าหน่วย ก็สิได้ตำกินอยู่อีกจักเดือนสองเดือนก็สิได้ตำ ฝั่งนี้ก็เป็น ซุ้มผัก ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าหลังจากที่เฮาเบิดบักถั่วไปแล้ว เฮาสิเอาหยังลงอีกดี เนาะ อันนี้เป็น บักนาว ฝั่งนี้เป็นคลองไส้ไก่ นะครับเนาะ คลองไส้ไก่ก็มีมีปลา แล้วก็อยู่ข้างคลองไส้ไก่ก็มีอ้อย อันนี้อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ ไว้ถ้า หีบเอาน้ำอ้อย อันนั้นก็กล้วยกำลังออกหน่วยนะครับกำลังงามกำลังเป็น มีหาหวีนะต้นนี้เพราะว่าผมจงไว้หาหวี เพราะว่าใส่มันหน่วยใหญ่ๆนะ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ นะครับเนาะส่วนทางนั้นก็เป็น ป่าบัวป่าบักทุเรียน มีกล้วยอีกสามเครือออกพร้อมกัน โอ้ บ่ได้ซื้อกินอีกสองสามเดือนบ่ได้ซื้อกล้วยกินได้ขายพร้อมก็ถือว่าโอเค แบ่งปันนำ เนาะอันนี้ก็เป็น มะขามป้อมอินเดีย อันนั้นกล้วยตานี กล้วยเล็บมือนางว่าใดกล้วยเล็บมือนางแล้วก็มีโกโก้ มีต้นโกโก้นำนะครับเนาะฝั่งนี้ก็มาเป็น ซุ้มนั่งพักผ่อน สำหรับ ยามเมื่อยเฮ็ดเวียกมีเมื่อยก็นั่งพักผ่อนเบิ่งป่าเบิ่งลมเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลอันนี้ก็เป็นผักสีดาพันธุ์ชมพูพันทิพย์ อันนี้ก็คือการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน มื้อนี้เฮาเว้าพื้นเรื่องเกษตรก็คือปลูกแบบสมปูสมปุย ปลูกไปทั่วทิศทั่วแดน นะครับเนาะบ่ต้องซื้อหยังก็พอ อย่าคิดว่าปลูกแล้วสิไปขายไสแต่มาว่าปลูกแล้วบ่ได้ซื้อหยังดีกว่า ครับผมสำหรับ สัปปายวนธรรมหม้องนี้ที่อาจารย์ดอกเตอร์ภควัฒน์เพิ่นเฮ็ดไว้ก็ งามแฮงครับผมถือว่าโอเคเลยล่ะ แนวคิดเพิ่นก็ดีในหนึ่งไร่หนึ่งล้านความสุข ในเกษตรวิจิตรวนธรรมโภชนาสัปปายะ ครับผม